สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับครับอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรนะครับวันนี้คลิปเรื่องราวดีๆที่จะมาพูดถึงนั้นยังไงอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับวันนี้ผมยืนอยู่กับรถรุ่นหนึ่งซึ่งน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างเป็นรถรุ่นที่ไม่ค่อยมีใครได้นำมารีวิวหรือพูดคุยถึงกัน รถรุ่นนั้นคือ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อครับรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างติดตามเลยดีกว่าครับ ในส่วนของตัวรถนะครับรายละเอียดเราเริ่มต้นหน้าเลยแล้วกันนะครับคงจะเป็นเรื่องของดีไซน์การออกแบบด้านหน้าต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของตัว Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะครับมันมีความแตกต่างส่วนใหญ่คนจะมีภาพจำในเรื่องของตัว Legender หรือตัว จี อาร์ Sport นะครับด้วยความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ชุดไฟหน้าเลยแล้วกันนะครับไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam นะครับ แอล อี ดี ให้แสงสว่างและดีไซน์ที่เรียกว่าสวยงามหล่อตั้งแต่ระยะไกลนะครับตอบรับกับคิ้วโครเมียมนะครับที่อยู่บริเวณกรอบด้านบนของตัวโคมไฟซึ่งจะให้ความหรูหราและดูมีมีสไตล์นะครับในส่วนของไฟด้านหน้านั่นคือไฟตัดหมอกหน้าหรือ fog lamp ครับเป็นแบบ แอล อี ดี แม้จะเป็นไฟดวงขนาดเล็กแต่ให้แสงสว่างที่ชัดเจนและมองเห็นได้ระยะไกลนะครับ ข้างหน้าเป็นแบบดำเงานะครับให้ความสวยงามให้ความดุดันและดูเป็นแบบสปอร์ตนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับเราจะมีสังเกตนะครับจุดสังเกตก็คือไฟเลี้ยวจะบริเวณชายด้านล่างของบริเวณกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีความแตกต่างกับตัวในรุ่น Legender แล้วก็ตัว จี อาร์ Sport นะครับมาดูเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเป็นรหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับพร้อมกับ วี เอ็น Turbo แล้วก็ Intercooler นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้ยังมีมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยไม่มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับสำคัญก็คือมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นแบบ Sigma โฟร์ ซึ่งการใช้งานในการขับเคลื่อนสี่ล้อนั้นมีประสิทธิภาพที่สอดรับตอบรับกับการทำงานของระบบ เอ ที อาร์ จากด้านหน้านะครับเรามาดูกันต่อที่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับในรถรุ่นนี้มีมาพร้อมระบบโครงสร้างนิรภัย จี แอล เอ ซึ่งช่วยในการซับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นจากบริเวณด้านหน้าและรอบตัวรถนะครับเพื่อคงสภาพของห้องโดยสารให้คงสภาพห้องโดยสารที่แข็งแรงและเพื่อให้ผู้โดยสารและคนขับรถได้รับความปลอดภัยช่วงล่างระบบรองรับด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่คอยสปริงพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับมาพร้อมกับยางขนาดใหญ่นะล้อและยางนะครับเป็นล้ออลลอยแบบหกก้านนะครับซึ่งเป็นล้อที่มีการดีไซน์ที่มีความเงางามและสวยงามนะครับมาพร้อมกับยางขนาด สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับรถรุ่นนี้นะครับมีระบบการเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อทำให้การเบรกมีประสิทธิภาพและมีความมั่นใจในการเบรกที่มากกว่านะครับที่สำคัญก็คือในรถรุ่นนี้นะครับยังมีมาพร้อมกับกล้องแบบมองรอบคัน Panoramic View เพื่อให้เราสามารถเห็นมุมมองของการควบคุมตัวรถได้รอบคันนะครับโดยมีกระจกมองข้างพร้อมกับมีกล้องอยู่บริเวณด้านใต้ของกระจกมองข้างทั้งสองด้านนะครับสอดรับกับกล้องบริเวณด้านหน้าตัวรถและบริเวณท้ายรถนะครับ ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสามารถรองรับการใช้งานได้ถึง บี ยี่สิบ นะครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของระบบรองรับด้านหลังนะครับระบบรองรับด้านหลังก็จะเป็นแบบ โฟร์ link coil spring และเหล็กกันโคลงนะครับให้ความนุ่มนวลและทรงตัวได้ดีทุกประสิทธิภาพของการขับขี่นะครับ ในส่วนของดีไซน์การออกแบบด้านท้ายรถนะครับก็ยังคงมาแบบดีไซน์ของไฟท้ายที่มีความเป็นสปอร์ตในส่วนของระบบการเปิดปิดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถเปิดปิดโดยแบบไฟฟ้านะครับนี่คือจุดหนึ่งในเรื่องของความสะดวกในการใช้งาน พื้นที่ในการใช้งานบริเวณด้านท้ายรถนะครับบริเวณห้องโดยสารก็สามารถปรับรูปแบบการใช้งานของเบาะนั่งได้หลากหลายแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ การปิดก็จะเป็นแบบควบคุมการเปิดปิดด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวมาชมกันต่อนะครับสำหรับพื้นที่ตอน ฝั่งผู้โดยสารนะครับเบาะนั่งก็มีความ สามารถที่จะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ปรับรูปแบบการใช้งานและที่สำคัญครับการที่จะเปลี่ยนตำแหน่งจากผู้โดยสารจากตอนหลังไปบริเวณตอนหลังสามารถขึ้นลงได้โดยสะดวกในส่วนของพื้นที่ตอนหลังของเบาะด้านฝั่งคนขับก็คือผู้โดยสารนะครับการปรับพื้นที่หลังจากมีการนั่งแล้วนะครับอันนี้นะครับผมความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร นะครับหลังคาก็เรียกว่าบริเวณด้านบนศีรษะยังมีพื้นที่เหลือเฟือ นะครับบริเวณที่ตำแหน่งวางขาก็สามารถที่จะวางได้โดยสะดวกและยังมีช่องใต้เบาะให้สามารถยืดขาวางตำแหน่งขาได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถปรับเอนเบาะได้เพิ่มขึ้นในระหว่างการเดิน ในส่วนของการใช้งานนะครับรถรุ่นนี้มีมาพร้อมกุญแจที่เป็นแบบ smart key นะครับควบคุมการใช้งานการเข้าออกห้องโดยสารการเปิดปิดล็อกห้องโดยสารและที่สำคัญควบคุมนะครับในการควบคุมการเปิดปิดฝาท้าย ของรถนะครับเป็นแบบไฟฟ้าในส่วนของเบาะด้านคนขับนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งที่มาพร้อมกับการปรับทิศทางได้ถึงแปดทิศทางเรียกว่าให้ความละเอียดในทุกจุดของการปรับตำแหน่งนั่งที่สบายที่สุดกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะงานที่สะดวกนั่นคือระบบ T-Connect นะครับเพื่อให้ท่านสามารถที่จะเชื่อมต่อกับการใช้งานระหว่างรถกับท่านได้ตลอดการขับขี่ที่สำคัญครับรถคันนี้นะครับยังมีมาพร้อมกับระบบถุงลมเสริมความปลอดภัยทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันนอกเหนือจากนี้ครับยังมีมาพร้อมกับตำแหน่ง ที่หลายๆคนอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับ นั่นคือ cool box นะครับ cool box ก็คือการนำเอาอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศที่มีอยู่นะครับ มาปรับและเก็บ ควบคุมรักษาอุณหภูมิภายในกล่องอันนี้ เผื่อบางท่านระหว่างการเดินทางต้องการที่จะนำเครื่องดื่ม เช่นน้ำอัดลมน้ำดื่มมาใส่เอาไว้นะครับ เพื่อจะคงความเย็นและความชุ่มชื้นระหว่างการมาดูการใช้งานนอกเหนือจากนี้ครับ ยังมีมาพร้อมกับระบบที่เราเรียกว่าระบบ ดี เอ ซี Downhill Assist Control ระบบช่วยในการลงทางลาดชันนะครับ ซึ่งระบบนี้จะช่วยควบคุมให้ตัวรถของท่านลงจากเนินชันในทุกสภาพการขับขี่ได้อย่างปลอดภัยด้านของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็ มีตำแหน่ง เอช สอง ก็คือการขับเคลื่อนสองล้อด้วย การใช้ความเร็วสูง เอช สี่ การใช้ระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใช้ความเร็วสูง ซึ่งแนะนำในสภาพถนนที่เป็นทางลูกรังทางถนนเปียกและเรายังสามารถใช้ความเร็วรถได้ ส่วนไฮไลท์สำคัญก็คือระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ แอล สี่ นะครับหรือ Low โฟร์ นะครับซึ่งแต่ละตำแหน่งการใช้งานนะครับ ก็ต้องขออนุญาตพูดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งจาก เอช สอง มา เอช สี่ เราสามารถใช้งานได้ในขณะที่รถมีความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และสามารถเปลี่ยนจากตำแหน่ง เอช สี่ มา เอช สอง ได้ไม่จำกัดความเร็ว แต่ที่สำคัญก็คือรถรุ่นนี้สามารถที่จะเข้าในลักษณะของการจอด หรือขณะการขับขี่ได้ที่เราเรียกว่า Shift on the fly แต่เทคนิคในการควบคุมการปรับพวงมาลัยก็คือในขณะที่เราต้องการเปลี่ยนจากโหมดขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อทุกครั้งย้ำไว้เลยนะครับ จะต้องจัดพวงมาลัยให้ดูในลักษณะของทางตรงไม่มีการไม่ควรเลือกการเปลี่ยนในขณะที่เราขับอยู่ในโค้งนะครับ ในส่วนที่จุดสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแต่ละจุดก็คือจาก เอช สอง มา เอช สี่ นะครับ การเปลี่ยนจาก เอช สี่ มาที่ แอล สี่ นะครับ เทคนิคสำคัญก็คืออยากให้ทุกท่านจำไว้ก่อนเลยว่าควรจอดรถตำแหน่งเกียร์ควรอยู่ที่ตำแหน่ง N นะครับ กดและหมุนครับ ซึ่งจะมีไฟเตือนสถานะการใช้งานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่บริเวณหน้าจอเป็นคำว่า Follow ภาษาอังกฤษ เป็นตัวสัญลักษณ์สีส้มนะครับ เมื่อสัญลักษณ์อันนี้นิ่งแสดงว่าระบบขับเคลื่อนได้เข้าและพร้อมกับการใช้งานนะครับ ก็มีคำแนะนำนึงครับสำหรับท่านที่ไม่เคยหรือไม่ค่อยได้ใช้รถระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เราควรใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ในหนึ่งเดือนอย่างน้อยควรไม่ต่ำกว่าระยะทาง สิบหก กิโลเมตร เพื่อให้ ระบบได้มีการใช้งานนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของข้อมูลของรถ Fortuner เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถ Toyota For เอ่ออะไรท่านอาจจะสงสัยว่าคุยมาตั้งนานแล้วราคาบ้างสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นสีขาวมุก ซึ่งปกติราคาจะต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คันนี้ คันนี้เลยนะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันหล่อคันนี้ของเรานะครับและสำหรับท่านใดที่ ต้องการที่จะติดตามข้อมูลดีๆเกี่ยวกับความรู้ดีๆของอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรนะครับอย่าลืมนะครับช่องทางในการติดตามไม่ว่าจะเป็นการกด ติดตามหรือการกด subscribe นะครับกดกระดิ่งเตือนในช่อง YouTube Channel อาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรนะครับก็ฝากกดติดตามสำหรับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับข้อมูลรถ Toyota Fortuner ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับเป็นรถที่หลายท่านอาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับแต่วันนี้ข้อมูลดีๆวันนี้อาจจะมีประโยชน์กับหลายท่านที่กำลังมองหารถดีๆสักคันหนึ่งหรือทางเลือกทางออกในการที่จะใช้รถได้เร็วขึ้นและที่สำคัญครับหลายๆคนที่อาจจะกังวลว่าเครื่องยนต์ขนาดนี้ สองพันสี่ร้อย ซีซี จะเพียงพอหรือไม่ผมอยากให้ทุกท่านได้ลองเปิดใจและมาสัมผัสและรับรู้ข้อมูลดีๆกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อในวันนี้กันไปก่อนนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็ท่านใดที่มีคำถามมีข้อสงสัยนะครับท่านสามารถติดตามช่องทางข้อมูลการรับรู้ข้อมูลจากอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรใน YouTube Channel ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรนะครับและหากท่านมีคำเสนอหรือข้อชี้แนะใดที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อไปหรืออยากจะให้รีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้วันนี้คงต้องลาไปก่อนครับกับเรื่องราวดีกับอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ